สวัสดีค่ะ เจอกับป้อมซ่าอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้ป้อมซ่าจะมาพาเพื่อนๆไปดูดอกไม้ที่ร้านดอกไม้เนาะว่าช่วงนี้เขามีดอกไม้อะไรใหม่ๆมาบ้างเนาะเพราะว่ากระแสของดอกไม้นี่กำลังมาแรงนะคะ บางทีก็อาจจะนำเข้าดอกไม้เพราะว่าดอกไม้ตามร้านที่นี่นะคะ ช่วงฤดูซัมเมอร์เขาจะขายดอกไม้ข้างนอกเป็นส่วนมากเนาะแต่ว่าจะหมดฤดูซัมเมอร์แล้วจะหมดฤดูร้อนแล้วเนาะเผื่อเขาเอาดอกไม้ข้างในข้างในบ้านเนี่ยมา เอาเข้ามาเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าเขามีดอกไม้อะไรใหม่ๆมาบ้างเนาะ อันนี้เป็นเป็นร้านที่ป้อมซ่าเคยมาซื้อเนาะไม่ใช่ร้านดอกไม้พวก rare plant เนาะก็เป็นดอกไม้ธรรมดาทั่วไปร้านทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูว่าเขามีดอกไม้อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโคเลอุสนะคะเพื่อนๆฤาษีผสมบ้านเราเนาะซึ่งสีสันสวยงามมาก อันนี้คือดอกไม้ในบ้านเนาะโคเลอุสก็ยังเป็นดอกไม้ที่นิยมอยู่ทุกฤดูกาลนะคะ เพราะว่าใบของเขาจะสวยเนาะ นี่ก็เป็นกระถางดอกไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็ยังไม่มีเข้ามาเยอะนะเนี่ย ดอกไม้ข้างในก็คือยังยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วป้อมซ่าจุดประสงค์ก็จะมาซื้อ สเปกซัม spectrum moss เนาะ แต่ว่า spectrum moss ตอนนี้ขาดตลาดนะคะ ร้านไหนร้านไหนก็หมดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ต้นเล็กกระถางเล็กๆเนาะ อืมเป็นเปอโรมิยา อันนี้ก็จะเป็นพวกพรมญี่ปุ่นที่เขาขยายเพาะมา ต้นเล็กให้เราไปเลี้ยงเอา อันนี้ก็เป็นพลูด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ ป้อมซ่าจะซื้อไปสักกระถางหนึ่ง ใบใหญ่มาก สีสวยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ป้อมซ่าก็จะเลือกเอาที่แบบสีเหลืองกระจายกระจายหน่อยเนาะใบเขาก็เริ่มใหญ่ อันนี้ราคาที่สองร้อยยี่สิบเก้าค่ะเพื่อนๆโอ้ย กระแสต้นไม้ด่างกำลังมาแรงค่ะ นี่ก้ามปูหลุดค่ะเพื่อนๆ ให้สีสันสวยงาม ของก็ยังมีเข้ามายังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ มาดูต้นอันนี้คือต้นอะไร นี่มอนสเตอร่ามินิ มินิมา ก็ สวยเหมือนกันนะเพื่อนๆ ต้องหาที่ให้น้องเขาไต่เนาะ น้องเขาจะได้สวยๆ นี่คืออะไร อันนี้เฟลันดีลันดีตราไววอช อันนั้นก็จะเป็นคล้า อืม มอนสเตอร่า มินิมา ถ้าซื้อไปแล้วให้มีที่ให้น้องเขาแต่งเนี่ยก็น่าจะโอเคนะคะเพื่อนๆเขาจัดใส่กระถางเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ดูฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกหัวใจเนาะยักษ์ตา String of Heart เนาะ ก็ถือว่าอันดอกไม้ใหม่ๆยังมีเข้ามายังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ใช้จับแมลง อันนี้ก็จะเป็นยางอินเดียนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย Philodendron Imperial Green ฟิโลเนาะสีเขียว อันนี้ก้ามปูหลุดใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อืมก้ามปูหลุด นานุก อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งของเพื่อนๆดอกไม้ก็ถือว่ายังไม่แบบว่า เข้ามาเยอะเท่าไหร่เนาะของบางอย่างเขาก็เริ่มแบบว่าลดราคาบางเอ่อดอกไม้บางอย่างเริ่มลดราคานะคะอย่างเงี้ยก็ ลดเหลือห้าสิบ ดอกไม้ที่เขาหมดฤดูกาลของเขาเขาก็จะเริ่มลดราคาค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าดอกไม้ยังไม่เข้ามาเยอะเท่าไหร่เนาะ มาดูซิว่าร้านนี้เขาจะมีอ่า สเปกตรัมมอสหรือเปล่าเพราะว่าร้านเมื่อกี้ไม่มีค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ภายในบ้านกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ นั่ง ใช้เฟอร์นิเจอร์นั่งข้างนอกนะ ของเขาก็จะเริ่มลดราคา อืมของภายในบ้าน ก็จะ มีไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นพวกก้ามปูหลุดพิโลเพอร์กิน เนาะ คล้า อันนี้ วินโดว์บรา อันนี้ก็คือโฮย่านะคะ Crimson Queen เนาะ อันนี้ก็จะไม่ได้เป็นเป็นยางอินเดีย ของก็ไม่ไม่ได้ต่างกันเยอะจากร้านที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ข้างในยังแบบว่าไม่ไม่ได้นำเข้ามาอย่างเยอะแยะมากมาย จะเป็นดอกไม้ที่ ฝรั่งก็จะเล่นไม้ดอกกันน้อยคนที่จะเข้ามาเล่นพวกไม้ ไม้ตามกระแสเนาะก็จะเป็น กล้วยไม้ ประมาณนี้ ป้อมซ่าก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมนะคะเพราะว่า บางทีเขาอาจจะมีของใหม่ๆนำเข้าเนาะ อืม อันนี้ออกดอก มีดอกด้วยค่ะ ดอกไม้มีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาพยายามจะทยอยขายดอกไม้ข้างนอกออกให้หมดเนาะดอกไม้ข้างในก็ ถือว่ายังไม่นำเข้ามาเยอะเนาะแล้วสิ่งที่ป้อมซ่าอยากได้ก็ไม่มีนะคะ ไปหลายร้านแล้วหาไม่เจอก็คือสเปกตรัมมอสเนาะ หาไม่มีของขาดตลาดมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตัวทำเสา ตัวไต่ที่เป็นกาบมะพร้าวที่เป็นเสาให้ น้องต้นไม้เราไต่ก็ไม่มีค่ะ ถือว่าของขาดตลาดนะ ป้อมซ่าใช้ตัวนี้แทน เป็นกระสอบใส่ไอ้นี่ กระสอบที่เขาเป็นเหมือนคล้ายๆกระสอบฟาง เขาเอาไว้ใส่ มันฝรั่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ไปแล้วก็ไปตัดพันกับเสาเอานะคะ อะแดปใช้เอาเนาะ นี่ก็จะเป็นโคเลอุสเนาะ ลีซีผสมของร้านนี้ เป็นดอกไม้ภายในบ้าน อันนี้น่าจะเป็นฟอชชา อืมดอกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไม้ดอก ไม้ที่อยู่ได้ฤดูเดียวส่วนมากเนาะ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆมาดูกันว่าป้อมซ่าไปช้อปปิ้งวันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะถึงจะไม่ได้ต้นไม้มาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าก็แอบซื้อมานิดๆแหละเพราะว่าบางทีเราก็อาจจำเป็นต้องใช้เนาะก็มี จานรอง กระถางนะคะ ราคาสิบเก้าโครนเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะมันเป็นกระสอบที่เรา กระสอบที่เขาเอาไว้ใส่ มันฝรั่งเนาะ ก็เพราะว่าที่ป้อมซ่าซื้อไม่ได้เอามาปลูกมันฝรั่งนะแต่จะเอามาทำเป็น ไม้เลื้อยนะคะ เพราะว่าไม้เลื้อยที่เป็นกาบมะพร้าวอ่ะขาดตลาดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ สเปกตรัมมอสก็ขาดตลาด เราก็เลยจะเอาตัวเนี้ย ถ้าบ้านเราก็เหมือนคล้ายๆกระสอบป่านนะเนาะ ป้อมซ่าจะเอาตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เอามาตัด พันรอบ ไม้นะคะ เพื่อเอาไว้ให้น้อง เขาไต่ จริงๆแล้วมันก็น่าจะถูกกว่าอยู่เนาะ ราคามันหกสิบเก้า ราคามันหกสิบเก้า แต่ว่าถ้าเป็นไม้สูงประมาณเมตรนึงอ่ะ ไม้กาบมะพร้าวเลยมันประมาณหนึ่งร้อยขึ้น แต่อันนี้ถ้าเราตัดแล้วมาคุมมันก็น่าจะได้หลาย หลายไม้เลื้อยเนาะ สำหรับต้นมะพร้าวจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ที่รอง ที่รองกระถางนะคะ เขาเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีตำหนิ แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะเอามาลอง เพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าตอนนี้ต้นไม้ป้อมซ่ายังอยู่ที่นอกบ้านเนาะ ถ้าเกิดว่า winter เนี่ยต้องขนเขาเข้ามา แล้วพอขนเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เอาตัวนี้วาง เพราะว่าบางครั้งเราเราวางต้นไม้กับพื้นนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้พื้นเรามันมันมีความชื้นเนาะ มันก็อาจจะทำให้เกิด พื้นเรามันเป็นเชื้อราได้เนาะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ พลูพลูด่างเนาะ พลูด่าง ก็แอบสอยมานิดนึง เผื่อจะถ้าใครชอบก็จะได้ขยาย ถ้าใครอยากได้ก็จะได้ขยายให้เพื่อนๆ แต่ว่าป้อมซ่าคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์อันนี้ให้เขานะคะ เพราะว่าเขาเตือเอ่อเขาเอ่อเลื้อยค่อนข้างจะสูงคราวนี้เหมือนเขาเอ่อร้านเขาแบบ เอาน้องเขาหักน้องเขาหักหัวน้องเขาลงมาเนาะ จริงๆแล้วเขาต้องเลื้อยไต่ขึ้น เขาจะได้แบบใบเขาก็จะได้ใหญ่ๆขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ไม้นะคะ ไม้ที่จะเรามาเสียบ ไว้ให้น้องต้นไม้เราไต่เนาะ ก็ซื้อมาไว้เผื่อนะคะ เผื่อได้ใช้ หรือไม่อาจจะเอา ไม้ตัวเนี้ย รอรอให้น้อง ฟิโลของเราพลูด่างอะไรเงี้ย ลองให้น้องเขาไต่ขึ้นเรื่อยๆก่อน ก่อนที่จะได้เปลี่ยนเป็น เป็น เป็นที่ที่เลื้อยแบบกาบมะพร้าวเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ดอกไม้ต้นนี้ เขาชื่อว่าเชิญมันทรัชอ๋อนี่มันเป็นภาษานอร์เวย์นะคะเพื่อนๆผมทราบไม่รู้ว่าภาษาฝรั่งมันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจะลองดูนะคะ โอม อืม อันนี้ชื่อภาษาเมื่อลอกอันนี้ออกแล้วมันมองไม่เห็นเลยเนาะ แต่เขาใส่เป็นภาษาราคาภาษานอร์เวย์ไว้เนาะ ราคาสองร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งภาษาไทย ต้นนี้ถ้าใครทราบช่วยบอกด้วยนะคะ ก็ลายเขาสวยดีเนาะ ป้อมซ่าก็เลยซื้อมา อันนี้ก็ได้มาหลายต้น แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าที่เราซื้อมาเนี่ยดินแห้งมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เวลาเราซื้อมาเราซื้อต้นไม้มาเราก็ดูนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าดินน้องเขาแห้งแล้วก็รากตรงข้างล่างเนี่ย รากน้องเขาเริ่มเยอะอย่างนี้นะคะ เริ่มโผล่มาอย่างเงี้ย ก็สามารถดึงดูได้ว่ารากเขาเยอะหรือยัง ถ้ารากเขาเยอะแล้วเราต้องทำการเปลี่ยนกระถางเนาะ แล้วก็ได้กระถางตัวนี้มา กระถางหนึ่งเอามาใส่ต้นไม้เก๋ๆสวยๆเนาะ ทำให้ดูอย่างเช่นใส่ต้นนี้เนาะ ก็ มันทำให้ดูดีขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆวางไว้นี้เนาะ ก็อันนี้วางไว้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบว่า ต้นไม้ของเราดูดีมีราคาขึ้นเนาะจากราคาหลักร้อยก็ดูกิ๊บเก๋ขึ้นมาเป็นราคาหลัก สองร้อย สามร้อยนะคะ ก็คลิปนี้ป้อมซ่าก็จะเอา ก็เอาต้นไม้มาฝากเพื่อนๆนะคะว่าวันนี้ที่เราพาเพื่อนๆไปดูว่าต้นอ่าร้านดอกไม้เนี่ยเขาอัปเดตดอกไม้อะไรใหม่ๆใหม่ๆบ้างเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีดอกไม้เยอะนะคะเพื่อนๆแต่ก็แอบสอยมานิดนึงนะคะก็ เผื่อใครอยากได้ก็ขยายให้เพื่อนได้เนาะต้นละสิบยี่สิบก็ว่ากันไป โอเคค่ะคลิปนี้ป้อมซ่าก็ มาอัปเดตต้นไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะอย่าลืมติดตาม ชมคลิปป้อมซ่าต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็ป้อมซ่าจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยาก แนะนำอะไรป้อมซ่าก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ